ผ่านละ
ควินสเตอร์ลิง
กูควรอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ทุกคน แต่ว่าคือยังวะ
ข้าง ละกัน
อุ้ย special guest feat เบบิ๊กเจ
เป็นว่าไง ฮัลโหลทุกคน สวัสดี
อุ้ยจินเนมี่
คือหรือยังคือแล้วโอเค เดี๋ยวนะ เชฟเพิ่ม เดี๋ยวค่อยดู cutscene แล้วกันนะคะทุกคนเดี๋ยว cutscene หนูเปิดให้ท้าย stream แล้วกันนะแต่ว่า cutscene มันไปยาวแล้วอ่ะ เดี๋ยว เตรียมมึงนะ เดี๋ยวจบ EP เดี๋ยวก่อน โอเค ชิบชิบ แต่ว่า เป็นตอนจบที่ยำเย่ <laughs> จบแปลกๆ คือแบบว่ามันมีปัญหานิดหน่อยเรื่อง cutscene ที่หนูเปิดแบบว่าหนูอยากเปิด shader ใช่ อีน้อง <laughs> โอ้ยคิดถึงน้องอาแน่เลยแม่งเอ้ย หนูคิดถึงน้องอาแน่เลยว่ะทุกคน น้องอาเอ้ย ลูกแม่
อุ้ยเฮียแล้วเนี่ย
อะไรวะ
ผมตกใจเสียงข่าว
ข่าวขึ้นเลยผมยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงข่าวผมยังไม่ขึ้นเลยกำลังจะขึ้น
<laughs>
ผมกำลังแบบขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจเลยอ่ะรอแป๊บนะ
ดังจะ
เจอ jump scare ขาว
ข่าวมันน่ากลัวจัด
แล้วสรุปสมหวังไหมหรืออาภัพรักไม่รู้เหมือนกัน
ตั้งแต่ตามไมค์ครับมาเพิ่งเคย
ว่า โอเค แต่ว่าปิดเสียงเกมไว้ก่อน สรุปอาภัพรักไหมน่าจะ ไม่รู้ต้องรอเจ้าตัวมาหรือเปล่าใช่ต้องรอเจ้าตัวมา ต้องรอเจ้าตัวมาเองน้องอาก็ไม่รู้เหมือนกัน ขี แต่ว่า มัน cutscene อีกกี่นาทีวะ แบบ ก็ โอ้ยอธิบายไม่ถูกแบบว่าตัวละครอาเป็น ตัวละครที่หนู ค่อนข้างที่จะชอบดีไซน์ละมั้งนะ ชอบไหมก็ชอบแต่ว่าอธิบายไงดี เขาซีเขากี่นาทีอะแป๊บนึงอะ ถ้าอาภารักเจอกันที่ fic นะคะอุ้ยมี fic ด้วยเหรอหนูไม่เคยอ่าน fic เลย แต่ว่าหนูไม่เคยอ่าน fic ของตัวละครตัวเองเลยไม่รู้ว่ามีคนแต่งอ่ะก็เลยไม่ได้อ่าน คือแบบว่าถ้าทำ fic ไว้ก็ ส่งมาใน fan art ได้นะคะ เดี๋ยวหนูไปอ่านหรือเปล่าแล้วหนูต้องสร้าง Discord แยกให้ หนูต้องอันนี้หรือเปล่า หนูต้อง ถ้าอกหักแล้วก็จะสร้างมันเองโอ้โหยอกหัก <laughs> อกหักมั้งไม่รู้เหมือนกันอกหักไหมไม่รู้ แต่หนูก็เพิ่งมาคิดตอนที่แบบว่า หนูก็เพิ่งนึกขึ้นได้มาว่าแบบว่า ยังไงอะ แต่ว่า อะไรวะ เพิ่งนึกได้ว่าตัวละครที่หนูเล่นมาทุก role คือไม่สมหวังเลยสัก role เดียว โอเคเขาจะเปิดจอกันละแป๊บนึงนะ มาดูหน้าน้องอาดีกว่า ชิป เราลุ้นตอนพิเศษคือแบบว่าตอนพิเศษมันมีแต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะมาเล่นหรือเปล่าด้วยประเด็นใช่ก็เลยอาจจะถ้า คนเล่นโลสายใหม่ไม่ได้มาเล่นนะคะก็ story ตรงนี้ก็จะไม่ได้สานต่อนะคะ ขออนุญาตปิด shader ค่ะ หนูหลุดแน่เลยหนูว่านะแบบว่า แค่หนูปิด shader หนูยังไรกะทุกคน อ้าว นี่ เฮ้ยเหมือนมี keyword หลุดว่ะ10 ปีข้างหน้าจะเป็นไงนะ อ้าวหนูลืมเปิดเสียงเกมเหรอ
ยังไรพอสินะ
คงนั้นแหละครับ
ไปนอนแล้ว
โล่งนะครับ
เหนื่อยจัง
โดนลงไปแรงขนาดนั้นไม่เจ็บหลังเหรออ่ะ
โอ้โหฮะ
ขอนอนด้วยคนนี่
นอนมานอน
โอ้ในที่สุดก็ได้พักผ่อนแล้วนะครับ
ไปตรงนั้นกันไหมสะพานตรงนั้นนะ
สบาย
ได้พักแล้วเนาะ
ในที่สุดก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
จบแล้วนะครับทุกอย่าง
สิครับ
แต่ว่านะช่วงผ่านมาเราก็สูญเสียคนไปเยอะเหมือนกันนะกับเหตุการณ์พวกนี้นะ
ส่วนใหญ่มันไม่ได้เสียกับ Life Fall สิครับ
ฆ่ากันเอง
มันฆ่ากันเองนี่นะครับ
เอาเป็นว่า
นับได้กี่ศพเนี่ยไอ้ที่โดน Life Fall เนี่ยถามจริงๆอะไม่เคยเห็น
น่าจะฟาลิสนะครับ
แล้วที่เหลือ
แต่ว่านะในเมื่อไม่มี Life Fall เราก็แค่
จะกระโดดน้ำอยู่อีกเหรอ
เหรอ
จะ
เล่นน้ำทะเลแบบทะเล
มันก็ยังสกปรกอยู่ไม่ใช่เหรอ
เล่นน้ำทะเลแบบสบายใจไง
อยู่นะครับ
มันเป็นน้ำทะเลน่ะไม่สกปรกหรอก
มันก็สกปรก
ผมตะไคร่เต็มน้ำเลย
ว่า
เราแค่ไม่ติดเชื้อไม่ใช่ว่าเราจะไม่หนาวตายนะ
ซื่นใจนะโอ้ย
ดูนี่ดูนี่
นี่ไง
นี่
โยกบิ๊กเจอยู่ปะบิ๊กเจ
no
เห็นตรงนั้นไหม
สบายใจ
เห็น
มากๆเลยนะครับ
นั่นน่ะ
เห็น
ตรงนั้นน่ะ
เป็นไงล่ะ
เห็น
พวกเราก็รอดกลับมาได้เห็นไหม
พวกคุณก็เป็นคนที่ช่วยโลกไว้เหมือน
บิ๊กเจ
แบบว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันมีกล้องนี่
อียา
ทำไมหนูเห็นฟิกบักวะ
ไปเรียกคนตรงนั้นก่อนไหม
เอาสิ
อาชิว
ใช้กล้องทำอะไร
ฮัสกี้กับโอซางิครับสองหนุ่มหวานครับเรากำลังที่จะถ่ายรูปรวมกัน
มันว่า
สนใจมาแล้วหรือเปล่าครับหรือว่าจะอยากเดทกันใต้ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นดี คุณเลือกได้นะครับ
ไม่มีกล้องถ่ายนะ
กล้องถ่ายหนังในทำสารคดีเหรอโอ้โห
โอ้โหนายมีได้ไงเนี่ย
นายนี่ขัดขวาง
ไลออนไลฟอร์
ไลออนไลฟอร์หนึ่งวัน
นี่ครับเรามาถ่ายรูป
ตัวระเบิดแล้ว
นี่ไงแต่ว่าเราทุกคนก็มาถ่ายรูปรวมกัน
นาย
แต่อาจจะเป็นฟิล์มนะค่อยว่ากัน
นายฉันให้
สุดๆนะล้างฟิล์มเป็นไหมนะครับ
เป็นพระอาทิตย์ที่สวยที่สุดในรอบหลายปีเลยนะ
อะไรเหรอ
ขัดขวางฉันทำไม
เรา
จะไม่ถ่ายรวม
สีฟ้าแล้วครับ
คนที่เสียชีวิตแล้วจะติดอยู่ในรูปด้วยไหมนะ
เราก็คงต้องเป็นอีก
ถ่ายติดวิญญาณเหรอ
ที่หันทางไหนวะทางนี้ไหม
ต้องถ่ายวิญญาณ
อันนั้นกล้องถ่ายวิดีโอหรือเปล่านะ
ก็เป็นกล้องถ่ายวิดีโอนั่นแหละช่างมันเถอะ
แล้ววิญญาณจะติดอยู่ในรูปหรือเปล่านะ
แล้ว
เฮ้ยเท่งเลยอ่ะท่าอะไรอ่ะ
แล้ววิญญาณก็เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกรอบนึงแล้วกันนะตอนนี้ของคนที่มีชีวิตอยู่ก่อน
แล้วสีฟ้าหายไปไหนนะครับสีฟ้าโดนธรณีสูบหรือเปล่านะครับ
สีฟ้าสีฟ้า
ไม่ใช่ชื่อเจวาแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ขยับเข้ามาใกล้ๆกันหน่อย
มั่วแล้ว
ไม่เห็นผู้ไหนเรียก
เย้
โก้อะไร
คิมสัน
คิมสันดิวะคิมสันดิวะ
คิมสันดิวะ
อิดิโก้อิดิโก้อิดิโก้
เราเลี้ยงไหมฉันรู้สึกว่าตอนนี้แบบว่ามัน
นายคนที่ยืนข้างหน้าช่วยนั่งหน่อยได้ไหม
ไปไอ้สูงทั้งหลายไป
ทำชั้นยืน
ทำแท่นยืนไหมอ่ะ
เออทำแท่นยืนให้คนเตี้ยก็ได้
ใช่ไง
เออฟาเรนไทน์มีไม้ไม่ใช่เหรอ
ตัวเท่าๆกันนะ
เออนี่ไงฉันยืน
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเสี่ยงไปหรือเปล่า
โอ้ขอโทษ
เสียงไม่มีไฟ
มันจะดีจริงเหรอ
คนเตี้ยๆนั่งลงไปได้หรือเปล่านะมันจะได้
ก็ได้ก็ได้มา
โอ้โหเราสี่คนนี้น่าจะเท่ระเบิด
นั่งกัน
เลยอ่ะ
ฉันเตี้ยไหม
ไอ้อ้วนนั่ง
อย่า
ไอ้เชี่ยมึงด้านหลัง
ขอบคุณมากมากค่ะ
ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยขยับมาฝั่งขวาขวาหน่อยได้ป่ะฝั่งขวาหน่อยได้
ขวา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 
แต่ว่าฝั่งไอ้จอร์จฟาเรนไฮเลนน่ะมาทาง
ทำไมไปแอะกันอยู่ตรงนั้น
<laughs>
มันจะดูอ้วนอยู่ฝั่งนั้นน่ะ
ในโลกที่ไม่มีไลฟ์ฟอร์พวกนายจะทำอะไรกันล่ะ
เห็นในมือฉันไหม
นายจะระเบิดโลกเหรอ
ไปเที่ยว
ฉันมีอยู่ 2,000 ก้อน
ทำทุกอย่าง
ฉันจะเรียกนายว่ามหาเทพสังหารระเบิดไดนาไมต์ฟาเรนไฮต์กันแล้วกันนะ
ปล้นห้างสรรพสินค้าเพื่อมาทำ
เดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิมนะ
มหาเทพสังหารระเบิดไดนาไมต์
เดี๋ยวทุกคนยิ้มนะ3 2 1
ชี
คือตอนนี้
หมูปิ้ง
วิ่ง
จะแบบ
มีคนเพิ่งมา มีคนเพิ่งมา
โอ้โหทีได้ไหม
มาเร็วเจว่า
ทันนะทันทันนะทันนะ
เฮ้ย
สีฟ้า
คนคอมแรงๆเก็บภาพด้วยนะครับ
เฮ้ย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 เสียงใครลอยมา
พี่ผมเจอสีฟ้า
เอาละ
1 2 3
ชี
ขำวะ
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โอ้
โอ้ย
ใคร
อ้วกวะ
อะไร
เป็นผีมี
น่าจะเสร็จแล้วนี่
เย่
แต่กล้องฟิล์มมีมันมี
ขอบคุณครับ
นับถอยหลังเวลาด้วยเหรอ
ก็ค่อยไป
ก็ถ่ายไว้ตลอดแล้วค่อยไปล้างเอาแล้ว
ไปล้างฟิล์มเอาทีละเฟรมทีละเฟรมมา
อยากได้เฟรม
ไปเอาทีละเฟรมทีละเฟรม
นี่ไงเขาเรียกว่าเทคโนโลยีไงหมอเทคโนโลยี
ฟ้าฟาเรนไฮต์
ฟังแล้วท้อ
เฮ้ยไอลินทอนไอ
พอมันจบแล้วเราก็ไม่ได้สำรวจเมืองกันชิวๆเลยนะเราลองเล่นกันลองไปเดินเล่นกัน
ได้นะ
ต้องใช้ปืน
ผมอยากเป็นของเล่น
ยังต้อง
ลินทอนมันเล่นระเบิดเนี่ย
สงสัยอันนี้ไม่ได้ใช้
ไม่ไหวแล้วนะคะไม่ไหวแล้วนะ
ระเบิดพวกนายเก็บไว้ได้ไหมเผื่อจำเป็น
ไม่ไหวแล้วนะ
สักลูกเลยนะ เข้าไปด้านใต้แทบไม่ได้ใช้เลย
ไม่มีกู้แล้วเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอเมริกาไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว อเมริกาสั่งลุย missile
ฉันว่าหลังจากโลกล่มสลายหลังจาก Life Fall หายไปสีฟ้าน่าจะ
แต่เรารุนแรงก็เอง
ใครโยน
เจอกูด้วยไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าอยู่แถวนั้นมั้ง
มันใช้ยังไงอ่ะ
อยู่ในนี้
ฉันเจอฆาตกรคนต่อไปแล้ว
อะไรเนี่ย
โดนระเบิดเต็มๆเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
ปรินาย
อยู่ไหนอ่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวหาที่ปิดแป๊บนึงนะใช่เพิ่มขอที่ไกลๆคนนิดนึงนะคะ ขอเวลาสักครู่นะแบบว่าที่ไหนสวยๆบ้าง ที่ไหนดีบนโบสถ์เหรอแต่ว่าเอาแบบว่าไม่แหลกอะ <laughs> หนูแหลกอะคือแบบว่าหนูอยู่กับพวกเขาแล้วหนูแหลก ชึบ อ่ะ ที่จริงหนูอยากไปปิดโลกหนึ่งเพราะว่ามันสวย โลกหนึ่งมันเป็นโลกที่แบบว่า สร้างมาเยอะมากว้า อีเหี้ยตกใจ ปิดดีไหมปิดดีไหม จะปิดยัง ยังไม่ปิดหรอ โอเคไปไปไป ไปไป โอเคค่ะก็เดี๋ยวเปิด shader ให้ดูแล้วกันนะ <coughs> แบบว่า โอ้ยคิดถึงน้องอาแน่เลย จริงนะเนี่ยคิดถึงน้องอาแน่เลยอะ หาท่าสวยๆกัน ชิบะอ้าวท่าไหนวะ ท่านั่ง นั่งนั่ง นั่งนั่ง นั่งแป๊บนึงนะท่านั่งอุ้ย ท่านั่งท่านี้แล้วกันท่าไหนดี <coughs> ท่านี้ น้องอาสวย เฮ้ยโอ้ยมันติดเหลืองไปไหมอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวหนูเปลี่ยน shader ให้ ชึบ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 เอาอะไรดี makeup <coughs> ที่ shader makeup มันสวยนะเว้ยแต่เฉดนี้สวยกว่าเคเฉดนี้ก็ได้ เคครับ ก็ ทางไหนดีอะ <coughs> เคก็ สำหรับ น้องอา ก็จบไปแล้วนะคะแต่ว่า น้องอาเป็นตัวละครที่ น่ารักมากสำหรับหนูรู้สึกว่าเป็นโลที่พูดเยอะกว่าไอรินอีก ใช่รู้สึกได้เลย
อย่ากระโดดอะไรบนเรือขอร้อง
รู้ สึกว่าโปรเจกต์นี้พูดเยอะกว่าไอรินมากๆอาจจะเป็น อ้าวฮัลโหลเสียงหนูโอเคไหมโอเคแบบว่า <laughs> เพิ่งรู้ว่าเสียงหายแต่ว่า เออรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากๆสำหรับ Aung เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เหนื่อยมาก รู้เลยว่าแบบเพิ่งรู้เลยว่าการเป็นหลังบ้านของแบบว่าหนึ่งโปรเจกต์มันเหนื่อยขนาดนี้แล้วเชื่อว่ายังมีโปรเจกต์อื่นที่เหนื่อยกว่านี้ด้วยใช่ก็ <laughs> หลังจากนี้จะไม่คอมเมนต์โปรเจกต์แล้วค่ะ <laughs> คอมเมนต์ให้ปรับปรุงแต่จะแบบว่าไม่บ่นแล้วว่าแบบเซิร์ฟ lag นู่น lag นี่เพราะว่าแบบว่ามันแก้อะไรไม่ได้จริงๆกับ การ lag คือทุกคนน่าจะย้อนไปดูช่วงแบบว่า EP แรกๆคือแบบว่าไม่ได้เลยเซิร์ฟโดนยิง ยับยับเลยไม่ไหวมาก แต่ว่าทุกวันนี้ Life Fall ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ถึงว่าจะเกิดเรื่องอะไรหลายๆอย่างก็ ช่างมันไปแล้วกันเนาะก็ถือว่าจบโปรเจกต์ละใช่ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเหมือนกันที่แบบว่า วาดรูปให้นะคะวาด fan art ให้ตัด TikTok ให้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะใช่ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ตามดูน้องอาจบแล้วหรือใช่ Life Fall จบแล้ว spoil โลใหม่เลยเหรอ spoil เลยไหมทุกคนเห็นไปแล้วแหละแหมแป๊บนึงนะ ได้เวลาพักผ่อนแล้วอาจจะยังนะ <laughs> เวลาพักผ่อนอาจจะยังเพราะว่าโปรเจกต์ต่อไปของ Aung ก็คือ แป๊บหนึ่งปิดก่อน เดี๋ยวเห็น ก็คืออะไรเอ่ย โปรเจกต์ต่อไป เอ๊ะมันเอารูปเข้ายังไงนะ Streamlabs อ๋อโอเค <coughs> ตึ๊บตึ๊บ เชฟฮึบ เว้ยอันเอาผิดอัน <coughs> แป๊บนึงนะหารูปแป๊บ <coughs> โอ๊ย เจ็บคอ เฮ้ยหนูจะไม่หลุดใช่ไหมลูกแม่ หนูยังอยู่ดีหรือเปล่า อ้าว จะมีแบบว่าแค่ไทย <coughs> ฮัลโหลทุกคนยังอยู่ไหมอ่ะ เพราะว่าหนูยังอยู่หรือเปล่า เห็นดู อ้าวหนูหลุด ไปแล้ว ไม่ใช่ฉันคนที่เธอเคยใฝ่ฝัน เอ้า ได้ยินเสียงอยู่นะอ้าวใช่เหรอ Streamlabs มันแบบว่ามืดไปแล้วอ่ะ แป๊บนึงนะ หนูหาวิธีแก้แบบ แก้ไงวะทุกคน หนูแก้ Streamlabs ไม่เป็น how to do that ผันตัวเป็นเด็ก Streamlabs ซะแล้วเหรอ ไม่ไม่แคตเตอร์คือแบบว่าวันนี้จะไลฟ์ Lifefall ใช่ไหมแล้วเปิด OBS แล้ว OBS มันเป็นไรไม่รู้อ่ะ อีกละ แป๊บนึงนะ เอ้ยได้หรือยัง ยังไม่ได้อะเอ๊ะหรือได้แล้ว แป๊บนึงนะหนูงง Streamlabs ใช้ไง